นะตรงนั้นแหละ เออใช่ของวีโก้นั่นแหละ ไดโอดไม่ใช่ ไดโอดมันร่วง แต่ทุ่นมันสึกเข้าไปเยอะตัวนั้น ตัวนี้ทุ่นจะสึกไม่เยอะ ตัวนี้ถ่านมันจะยิงไม่ถึงที่มันคือมันชาร์จ ทำให้ไฟดับใช่ไหม แต่เนี่ยถ้ามันเข้าตัวข้างในเนี่ยมันจะชาร์จอยู่ กับตัวเนี้ยมันสึกเข้าไปหน่อยหนึ่ง ปัญหา
สึกมันสึกหรืออะไร
ก็คือมันกับการใช้งานมันก็ก่อนเข้าไปหน่อยหนึ่งแต่มันยังทื่นอยู่
สึกเข้าไป
ก็ถ้าเปลี่ยนแค่ถ่านก็ใช้ได้ประมาณปีหนึ่ง ตัวนี้ถ้าเที่ยวต่อไปก็คือเปลี่ยนทุ่นเปลี่ยนตัวนี้
เปลี่ยนทุนประมาณเท่าไหร่
นี่ทุ่นก็ไม่กี่บาทนะพี่เพราะว่าคือเราราคาเปลี่ยนแลกเปลี่ยนไงเขาจะ เราไปแลกกับเขาเราก็จ่ายส่วนต่างนั่นแหละ คือเขาไปพันใหม่
ถ้าซื้อลูกใหม่อะ
ก็
ถ้าซื้อลูกใหม่อะ
ไม่กี่บาทเองเต็มที่ก็1,000 กว่าบาท
บินมันออกบินไม่ได้
นะ
ไม่ว่าไปให้ร้านเขาทำให้ทั้งหมด อยากตังค์
แต่ถ้าเราไปซื้อเชียงกงเอาบินด้วยนะ ลูกละพัน
ผมไม่มีบินแบบมีบินเงินสด
แวดนี้
ไม่มี
ที่นี่มีที่ผมไปเอาแบบนี้ถ้าจะเอาบินแวดเราต้องบอกมันก่อน
ใช่บินแวดอะมันจะเป็นอย่างอื่นที่มันไม่ได้เป็นในตัวนี้นะ
ฮะ
มันจะเขียนเป็นอย่างอื่นมา
ก็ เดี๋ยวไม่แน่ใจผมโทรถามมันก่อน
เคยซื้ออยู่
ไอ้มันจะเป็นบางที่ถ้ามันขึ้นเป็นบริษัทอ่ะมันแวดได้เลย นี่แหละที่ผมว่า ถ้าเราซ่อมของโตโยต้านะมันอะไรมันขายแยกได้ นี่เดี๋ยวผมจะว่าจะถอดตัวนี้เก็บไว้ ไอซี34ตัวไอที่มันเสีย ซ่อมทีละตัวทีละตัว เพราะว่ามันไม่เสียพร้อมกัน กับปิงมันล้ามันดันไว้นั่นเนี่ยตอนนี้มันจะเสียที่สังเกตดูเนี่ยตัวล่างมันก็คือตัวนี้แหละ ไม่ชน มันทำแค่ให้ แบตไอไฟลุกแบตดับ ตัวนี้ไม่ได้เสีย เพราะส่วนเสียมากมันจะเสียถ่านหมด คาดาวคางหรือไดโอดแค่นั้นทุ่นนี่จะน้อยมาก ถ้าถึงขั้นได้เปลี่ยนทุ่นก็คือซื้อลูกแต่ถ้าได้เปลี่ยนไอ้พวกเนี้ยมันจะไม่กี่บาท นะครับต้องได้ชาร์จ วีโก้กัน ได้ชาร์จวีโก้นะครับ อันนี้ ถ้าเสียบแล้ว เปิดแล้วไฟไม่โชว์ไฟรูปแบตไม่โชว์นะครับเปลี่ยนตัวนี้นะครับนี่เขาเรียกคัทเอาท์ ถ้าเสียบแล้ว ไฟโชว์ไม่ดับไดโอดเดี้ยง เป็นไดโอดเดี้ยงนะ ตัวนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นนิดนึง นี่นะครับอาการของเขานี่คือ แต่ก่อนเขาจะเปลี่ยนบัตรจีใช้ถ่านออก แต่เดี๋ยวนี้ของใหม่เขาจะขายมาอย่างนี้เลย ตามนี้นะครับที่ผมเอาตัวล็อกถ่านไว้มันยังล็อกถ่านอยู่ ขนาดล็อกถ่านนะครับ ก็คือเปลี่ยนถ่าน ตัวนี้120นะครับณตอนนี้ เปลี่ยน ถ้าไปเปลี่ยนตามร้าน500 800ครับมี อยู่ที่ร้านนะครับ ค่าแรงเขาแต่ถ้าเปลี่ยนแบบกันเองกันเองก็ประมาณ300นะ การคือธาตุหมด มันยิงไม่ถึง ทุ่นนะครับ ในนี้วัดทุ่นนะครับที่ถ่านสองตัวมันจะ ลงไปหากัน นี่เราวัดอย่างนี้ว่ามันผ่านไหม มันออดจะดังนะครับถ้าใช้มิเตอร์วัด เนี่ยแต่ถ้าจิ้มลงโค้งเข้ามาดังกับทุ่นปาดแต่นี่ไม่ดังนะครับสองตัว ไม่ดัง ตัวนี้อาการมาแค่ถ่านหมดนะครับ อาการเข้ามาแค่ถ่านหมด โตโยต้าวีโก้รีโวเหมือนกันนะครับไดชาร์จ ถอดมาเหมือนกันหมด แล้วเดี๋ยวนี้ของ อีซู เหมือนกันเลยครับนี่ ตั้งแต่รุ่นวีคอร์สขึ้นมา ใกล้เคียงกันเลย เหมือนกันเป๊ะ บริษัทเดียวกันทำ ต้องจับขาตั้ง แล้วตัวนี้ผมจะแกะดู กันวัดก่อนที่จะ ว่าตามนั้นนะ นี่นะครับสั่นของใหม่120เขาก็ถอดเปลี่ยนให้ก็500 800หรือบางร้านอาจจะ1,000 กว่า แต่ถ้าทำเองได้ก็ทำนะครับ อันนี้ ถ้าไม่เข้าใจก็ทักมา ไม่เข้าใจทักมานะครับ แต่ถ้าเราซื้อเชียงกงก็คือ มันจะอยู่แค่หลักพันไม่เกิน1,200ลูกหนึ่ง แต่ก็ไม่แน่ใจว่า ช่างเขาไปซื้อก็ ลูกค้าก็ไปซื้อเองมันจะได้ราคาเดียวกันไหม เพราะยังไงเขาจะเผื่อราคาให้ช่างอยู่แล้ว เครื่องนี้มันจะใช้10 แอมป์ ก็มันจะเป็นอย่างนี้นะ อืม อันนี้มันยกแค่ นี่เปลี่ยนแค่ฐานนะ เปลี่ยนแค่ฐานมันไม่ต้อง โอเคนะครับเห็นดูก็ ได้ยินเสียงถ่านสีถ่านละ ก็ เดี๋ยวจะ มีจะไลฟ์คลิปสั้นๆให้ดูทีนะครับอันนี้คือซ่อม พอประกอบแล้วมันใช้ได้ไหม เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ ดูอีกที ก็ไม่น่าเกินครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวไลฟ์ต่อนะครับก็ ช่วงนี้ขอลงไลฟ์ไว้ก่อนแค่นี้นะครับเดี๋ยวไลฟ์สดดูว่า มันใช้ได้ไหมหลังจากซ่อมโอเคนะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ